สุขสบายมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ท่านรับชมช่อง damrong Chanal98 นะครับ ก่อนอื่นเปิดกำลังใจให้กับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตามนะครับ วันนี้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเที่ยวตลาดนะครับ มาตลาดซึ่งเป็นตลาดสดคำตากล้านะครับ ก็คือคำตากล้านะครับ มาพี่น้องนะครับ มาเที่ยวนำกันนะครับ ตลาดคำตากล้านี่เพิ่นสิมีหยังขายนะท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวตลาดนำกันครับท่านผู้ชมครับ ขายเบิดมื้อ
ยามมื้อเช้าก็เฮาก็มาตี 2
อ๋อ มาเลย
พุ้นแล้วบัดนี้ 6 นาฬิกา
โอ้ ตั้งแต่
โมงเช้า
ตั้งแต่ตี 2 ฮอด 6 โมงเช้า ปาดโธ่ ขายตลาดนะท่านผู้ชมนะครับ
ขายอยู่
ตลาด
มาหลายคนซื้อ
ตลาดหยังก่อนนี่ ตลาดหยัง
คำตากล้า อำเภอคำตากล้า
พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมผ่านมาพอดีพอดีนะครับ พี่น้องนะท่านผู้ชมนะครับ พาพี่น้องนะครับ มาแวะนะครับ ตลาดจึงตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ตลาดคำตากล้านะครับ ตลาดสดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ ครับ เอาน้ำยานางนะครับ เต็มเลย ขวดเท่าไหร่นะครับคุณยาย
ขวดละ 10 บาทจ้ะ
ขวดละ 10 บาท
ถ้าหลายก็ส่งแถม
ครับ คุณยายเรามานั่งขายนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ จ้ะ เป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ลูกสาวปั่นให้
ครับ น้ำยานมยานางมีครบนะครับ เป็นนะครับ ของคุณยายเรานะครับ บักใหญ่เลยครับ อันนี้แม่นหยังเนี่ย หอย หอยเชอรี่ โอ้ย แม่ค้าก็นั่งเป็นแถวดีแท้ เป็นตาฮักแท้ ป๊าด นั่งเป็นแถว เป็นตาฮักแต่ว่า แม่ค้า แม่ค้าคำตากล้าพี่น้อง ครับ โอ้ย นั่งเป็นแถวนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ เอา วันนี้ช่อง damrong Chanal98 นะครับ ผ่านมาพอดีนะครับ ตลาดคำตากล้า พาพี่พาน้องแวะเที่ยวนะครับ แวะชมนะครับ ตลาดคำตากล้านะครับ คำตากล้านะครับ นี่เป็นพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แม่ค้านั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นตาฮัก ตาฮัก มึงดูครับ ผู้สาวเหลือหน่อย <laughs> นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว เป็นตาฮักก็แม่ค้านะครับ แม่ค้านะครับ แม่ค้าคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดสดนะครับ นะครับ ตลาดสด พาพี่น้องเข้ามาแวะมาเที่ยวมาชมตลาดสดนะครับ อันนี้แม่นหยัง ปลา แม่นหยังครับนี่ ปลาส้มพี่น้องนะครับ ปลาส้ม ส้มปลานะครับ อันนี้ก็บักหอยนะครับ บักหอย อันนี้เทานะครับ สาหร่ายน้ำจืดพี่น้องนะครับ ครับ นะครับ เป็นพืชผลทางการเกษตร ครับ นี่นะครับ นี่เป็นของท้องไร่ท้องนาเฮานะ เก็บมาเอง ปลูกเอง ขายเอง เก็บมาเองนะครับ ของท้องไร่ท้องนานะครับ มีหัวปีกำพร้าอยู่หัวหนึ่งครับ ขอร้อย
หาหมู่มาเนี่ย
หัวปีกำพร้านะ ก็ขอร้อยอยู่
หมู่มันขายแล้ว
ครับ หมู่มันไปแล้วครับ หมู่มัน เหลือมันผู้เดียวนะครับ แต่นี่ต้นสัตว์แมลงเอาเมือไปเก็บไว้แล้ว <laughs> มันมีผู้เดียวขอร้อย ครับ damrong Chanal98 ครับ ครับ 10 บาท เป็นพวงบักใหญ่นะครับ บักใหญ่เลยครับ ขายดีบ่ แม่ค้าสวยสวยพี่น้อง มาซอยเราเด้อนี่ <laughs> ครับ มื้อนี้ผมผ่านมาพอดีครับ นะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดคำตากล้านะครับ ตลาดสดเพิ่นนะครับ เพิ่นมีหยังขายแน่นะครับ หน้าแล้งจังซี่มีหยังขาย เอาไข่มดแดงก็มีนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้กินไข่น้อยมันก็ยังน้อยกินไข่ใหญ่พี่น้องนะครับ
ไข่น้อยไข่ใหญ่
ครับ ไข่มดแดง ไข่มดแดงนะครับ พี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตลาดนี่ บักพริกถุงเท่าไหร่ครับนี่ ถุงละ 20 บาท ปลาก็มี เต่าก็มีพี่น้อง ปลาเข็งนานะครับ เต่าได้ขันเต่าแม่ค้าบ่ เต่าแม่ค้า ปลาเข็งนา เต่าแม่ค้านะครับ <laughs> โอ้ย ปลานะครับ แดดเดียวพี่น้อง โอ้ย ถาดเท่าไหร่ครับนี่ ถาด 100 ปลาแดดเดียวบ่ คือหลายแดด เออ ต้องขายเบิดนะครับ ขายเบิดเป็นปลาหลายแดดด้วยนี่นะครับ โอ้ ใหญ่อยู่พี่น้องนะครับ เป็นถาด เป็นถาดนี่นะครับ ครับ ที่ตลาดคำตากล้าเด้อท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ปลาแห้งนะครับ ปลาแห้ง ปลาแห้งพี่น้อง แม่ค้ากำลังเติมพลังงานอยู่ครับ
100 เดียว 100 เดียว
100 เดียว 100 เดียวพี่น้อง 100 เดียวนะครับ ปลาแห้งนะครับ ปลาแห้ง ปลาแห้งพี่น้อง
ปลาแม่น้ำสงครามอร่อย
ปลาแม่น้ำสงครามบ่ครับ
แม่น
โอ้ ปลาแม่น้ำสงครามนะท่านผู้ชมนะครับ
มีเด็กคนนั่งกินอยู่แถวนั้น
เออ เอาแม่ค้ารถขายทั้งซีมทั้งกิน
ขายทั้งกิน
ก็เพิ่นย่างสุกอะเนาะ มันก็กินได้ มันย่างสุกก็ได้ครับ แม่นอีหลีนะครับ แม่ค้าเรากินอยู่ครับนี่
อร่อย
แม่ค้าเรากินอยู่ครับนี่ ปลาน้ำสงครามครับ ครับ
อร่อย
เราขายจานละ 100 พี่น้องนะครับ ปลานะครับ ปลาแห้ง บ่ปลาแห้งนะ ปลาแดดเดียวนะครับ ครับ ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวพี่น้องนะครับ ตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาแวะมาเที่ยวชมตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ ปลาแห้ง ปลาแห้งนะครับ ปลาแดดเดียวขายมีต้องเบิด บ่เบิดเป็นหลายแดด <laughs> ครับ เออ ถืกลมก็แห้งๆ พี่น้องก็แห้งเบา แห้งได้หลายครับ เอานี่ แมงกะซ้อนพี่น้อง แมงกะซ้อนนะครับ มีอยู่จานหนึ่งครับ เราขายจานเท่าไหร่นะ
50 จ้า
จานละ 50 บาทพี่น้อง แล้วจานเดียวขอรอเลยพี่น้อง <laughs> มูนไปเซฟบ่ โอ้ เราหมกไปแล้วก็มีพี่น้องนะครับ เป็นหมก เป็นหมกอยู่นะครับ
มีหอย
เอาอันนี้
จ้า
อันนี้แม่นหยังนี่
หอยทรายจ้า
โอ้ย คือหน่วยน้อยแท้
จ้า หอยทรายจ้า
สงครามพ่อ บ่แม่นหอยทรายอันน้ำโขง
แม่นบ่
หน่วยใหญ่คือกันกับหอยขมเลย
โอ้ย สิกินได้ล่ะนี่ครับนี่
ได้แล้วจ้า
ขีดละ 50 บาท
โอ้ นี่เฮาเอาแต่โตนมันบ่
จ้า
แม่นค่ะ
โอ้ ก็ โอ้ เพิ่นแกะเอาแต่หัวพี่น้อง เพราะว่าหอยมันน้อยแท้ว่ะ เนี่ย ไปเราเฮ็ดกินได้เลยตัวนี้
จ้า
กินได้เลย กินเลยครับ 150 บาท 100 หนึ่ง 150 บาทพี่น้อง หอยทรายนะครับ หอยทราย หอยทรายครับ หอยทรายนะครับ ปลาค่อพี่น้อง เหลือหมู่ไปใส่พวกนี้เหลือตัวเดียวครับ เขารออยู่นี่ อันนี้แม่นยังนี่
หอยจูบจ้า
หอยขมพี่น้อง หอยขม หอยขม โอ้ย อ่อนซ้อนปลาพี่น้อง เพิ่นอยู่ใกล้แม่น้ำสงครามครับ อ่อนซ้อนปลา อ่อนซ้อนปลา มึงดู ปลาบักแปบก็มีครับ คั่วใหม่ๆ นะครับ ปลาบักแปบ ตลาดคำตากล้าเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาแวะมาเที่ยวมาชมตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ ปลาขึ้นจากแม่น้ำนะครับ แม่น้ำสงครามเนาะครับ ปลาแม่น้ำสงครามครับ แต่แม่ค้าบ่แม่นดอก <laughs> ครับ อ่ะ ขายดีนะครับเด้อ ขายดี ขายดีนะครับ ต้นปลาพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับ มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ไอ้ปลาครับ ครับ เพิ่นอยู่ใกล้แม่น้ำสงคราม ปลาเบิดบ่อยากพี่น้อง มึงดูครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับ ครับ
อันนี้ปลาโดจ้า
ปลาโดพี่น้องนะครับ ปลาโด ปลาโด ครับ ปลาโด ปลาโดนะครับ ปลาค่อก็มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องนะครับ
ผู้ใด
ตัวใหญ่ๆ ครับ ปลาน้ำจืดท่านผู้ชมนะครับ จากแม่น้ำสงครามนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ ที่ตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ ปลาแห้งพี่น้องนะครับ นะครับ ตลาดคำตากล้านะครับ ปลาขึ้นจากแม่น้ำสงครามนะครับ นี่ปลากด ปลากด โอ้ย ปลาเนี่ยมันตัวใหญ่มันตลาด
ปลาย่างนี่จะเป็นอันเดียวนะ
ปลาแห้งพี่น้อง ปลาแดดเดียวนะครับ
อันนั้นแกะให้เลย อันนี้ อันนั้น
จานละ 100
120 จ้ะ เอาตัวนั้นแหละนางจ้ะ เฮ้ย ทอด
อันนี้ก็จะเป็นเทาพี่น้อง สาหร่ายน้ำจืดนะครับ
ช่องไหนพ่อ
damrong Chanal98 ครับ
อยู่ใจแล้ว กินเก่งนี่อยู่
เทา เทาพี่น้อง เทา เทา เทาครับ พี่น้องเพิ่นว่าเห็ดปวกประเทศนอกพะนะครับ 30 บาท ครับ กับเห็ด
หูหนู
เห็ดหูหนูนะครับ ตอนนี้กินหูมันแล้วก็น่าจะน้อยกินตัวมันครับ ตอนนี้กินหูไปก่อน <laughs> ตัวจะได้มันเอามาขายแล้วครับ ตอนนี้กินหูไปก่อนนะครับ <laughs> กินหูไปก่อน กินหูไปก่อนพี่น้อง เอาฟักให้แล้ว ย่ำให้แล้วก็มีเอาไปซุปเลยครับ ตอนนี้กินหูไปก่อน ก้นเต็มอยู่ครับ ครับ ครับ มีเต้าหูมันโตน เพิ่นพัฒนามาครับ <laughs> โตนแล่นอยู่ทุ่งนาอยู่ ตอนนี้เอาหูมาก่อนครับ อันนี้แม่นเห็ดฟางนะครับ พี่น้องนะครับ ตลาดคำตากล้าเด้อท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ช่อง damrong Chanal98 นะครับ ผ่านมาเห็นพอดีก็เลยพาพี่พาน้องมาแวะมาเที่ยวมาชมตลาดนะครับ ตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับ ถูกๆนะครับ มัดละ 5 บาท 10 บาท 20 บาท โอ้ เยอะแยะเลยครับ นะครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะครับ แม่ค้ากำลังหิวเติมพลังงานอยู่พี่น้อง คนเติมพลังงานอยู่แม่ค้า แม่ค้าเป็นระเบียบดีๆ แม่ค้าตลาดพี่น้อง นั่งกันเรียงกันเป็นแถวอยู่ปานนักเรียนนะ แต่ละหมอ <laughs> เป็นตาฮักนะครับ โอ้ มัดเท่าไหร่ครับนี่
10 บาทจ้า
มัดละ 10 บาทพี่น้องนะครับ มี 10 บาทเข้าตลาดได้เลยนะครับ ครับ มีครบทุกอย่างนะครับ นะครับ เข้าทีเดียวครบจบหมดเลยนะครับ ครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ซุมื้อนี้บ่แพงพี่น้องนะครับ พออยู่พอกินนะครับ บ่แพงนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาแวะมาเที่ยวมาชมตลาดคำตากล้าเด้อท่านผู้ชมนะครับ ตลาดคำตากล้านะครับ ตลาดคำตากล้า ตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ แม่ค้าก็เป็นตาฮักทุกคนครับ นั่งเรียงแถวกันสลายอยู่ กระมอง อันนี้ก็เป็นตาฮัก กำลังลุ้น <laughs> นักจักลุ้นหยังบ่จักนำ <laughs> กำลังลุ้น กำลังลุ้น อันนี้ก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีๆ พี่น้องนั่งเรียงแถวกันใส่ไล่อยู่ <laughs> โอ้ จะมันเป็นตาฮัก นั่งเรียงแถวกันใส่ไล่อยู่แม่ค้า
แล้วเบอร์ใดแม่นบ่คุณพ่อ
นั่งเป็นแถวเป็นแถว เป็นตาฮักให้แม่ค้าก็ได้
แม่ค้า
เออ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนอะพุ้นนะ นั่งนะ เป็นแถวดีครับ อันนี้นั่งแบบประหยัดด้วยนะครับ เป็นโต๊ะนึงนั่งสามคนพุ้น นั่งแบบประหยัด โต๊ะละสองคนสามคนก็เรียกว่านั่งแบบประหยัดตัวนี้ โอ้ย เป็นตาฮักแม่ค้า มันครับตะกร้าแม่พี่น้องนะครับ นั่งเป็นแถวเป็นแถวดูครับ เอาไข่มดแดงก็มีพี่น้อง เอากินไข่น้อยไปก่อน จักหน่อยกินไข่ใหญ่ก่อนครับ ตอนนี้กินของเล็กก่อน จักหน่อยกินของใหญ่ครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ โอ้ เยอะแยะ บักเขียงเท่าไหร่ บักเขือเจ้านั่นน่ะ ถาดละ 20 บาทบ่
10 บาทจ้า
ถาดละ 10 บาทพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีเงิน 10 บาทเข้าตลาดได้เด้อพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ครับ ทันสมัยนะครับ 10 บาทเข้าตลาดได้ 5 บาทก็เข้าได้นะครับ ซุมื้อนี้นะครับ ของบ่แพงพี่น้อง
ได้
พี่น้องเอ๋ย แม่นจะเจ็บป่วยไข้ ผอมโซให้หายป่วย ฝูงหมู่ซุมพยาธิฮ้ายให้หนีเว้นห่างไกล แม้นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่น ขายของอยู่ขายของกินก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาด เงินบาทแบงค์ให้โฮมเข้าเจ้าสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ท่านรับชมช่อง damrong Chanal98 นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แห้งพี่น้อง แม่ค้ากำลังเติมพลังงานอยู่
ครับ 100 เดียว 100 เดียว
100 เดียว 100 เดียวพี่น้อง 100 เดียวนะครับ ปลาแห้งนะครับ ปลาแห้ง ปลาแห้งพี่น้อง
ปลาแม่น้ำสงครามอร่อย
ปลาแม่น้ำสงครามบ่ครับ
แม่น
โอ้ ปลาแม่น้ำสงครามนะท่านผู้ชมนะครับ
มีเรียกคุณนางกินอยู่แถวบ้าน
เออ เอาแม่ค้ารถขายทั้งซีมทั้งกิน
ขายทั้งกิน
ก็เพิ่นย่างสุกอะเนาะ มันก็กินได้ มันย่างสุกก็ได้ครับ แม่นอีหลีนะครับ แม่ค้าเรากินอยู่ครับนี่ แม่ค้าเรากินอยู่ครับนี่ ปลาน้ำสงครามครับ ครับ เราขายจานละ 100 พี่น้องนะครับ ปลานะครับ ปลาแห้ง บ่ปลาแห้งนะ ปลาแดดเดียวนะครับ ครับ ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวพี่น้องนะครับ ตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาแวะมาเที่ยวชมตลาดคำตากล้านะท่านผู้ชมนะครับ